นักกีฬาเรือ ยี่สิบสอง ฝีพายสารพัดช่างระยองนะครับ เอาพร้อมท่าเตรียม ท่าเตรียมท่าเตรียมลงพาย วางพาย ลงพาย อัพ ไปช้าๆครับไปช้าๆเน้นท่าทาง ไม่พร้อมกันเลย
สาม
สี่นั่นแหละครับ ออกเสียงทุกคนออกเสียงทุกคน
หก เจ็ด แปด เก้า
นั่นแหละ
สิบ หนึ่ง
ใช่เลย
สอง
เรือไหลนะครับเรือไหล
สาม สี่ ห้า หก
นึกไว้ทำเพื่อสถาบันของเรา ไปไปนับเสียง นั่นแหละ
เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ช้าเลยช้าเลยเดี๋ยว
ระยะเดินทางไปช้าๆดึงยาวๆ
เจ็ด แปด เก้า สิบ
นั่นแหละใช่เลย
หนึ่ง
ออกเสียงทุกคนจะได้ไม่เหนื่อย
สาม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมทุกคนเยี่ยมทุกคน
ห้า หก เจ็ด แปด
เอาละครับผมจะสั่งสิบใบ สิบใบ ระวัง อัพ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ
เอา relax freestyle ไปช้าๆ
สอง สาม ไม่พังตาม สี่
แฟนจะพักก็บอก
เอาละครับพี่ผมจะพักครับ
เหี้ย